ครับสวัสดีครับนะนะตอนนี้ผมอยู่ บึงกระโตนนะครับ อำเภอประทายโคราชนะครับ ครับ สภาพหมายบึงกระโตนครับ น้ำใสน้ำขึ้นมันรอบก่อนผมมาน้ำ อยู่นู่นประมาณ ลงไปสักประมาณสัก ห้าเมตรได้ครับนี่น้ำขึ้นมาประมาณห้าเมตร มองดูน่าจะใสอยู่ครับน้ำใสอยู่ แต่ไม่รู้ว่าข้างล่างจะใสหรือเปล่า ครับเตรียมอุปกรณ์ครับ กล้อง ติดเรียบร้อย กล้อง พร้อมครับ แต่ลืมเอาแบตมาครับ <laughs> โอ้จบเลย เดี๋ยวลุ้นกันครับ ว่า จะได้ กี่ตัวครับ ไม่ได้ภาพใต้น้ำครับ เดี๋ยวดูผลงานกันอีกทีครับตอนขึ้นครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับผลงานวันนี้ครับบึงกระโตนบึงกระโตน โอ้ เดี๋ยวแป๊บ มีแต่ไซส์สองครับ โอ้ยกไม่ไหว